สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมเจ้ากรุงทั้งสองเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีเจ้ากรุงอะไรบ้างคุณตาวิถีไทยนี่ ประการแรกคือเจ้ากรุงไกเซอร์เห็นบ่นี่นี่ สีสันช่วงนี้กำลังจัดจ้านได้งามเป็นตะแพงสีแดงระเรื่อ บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของเขา บ่งบอกถึงความสวยงาม บ่งบอกถึงความอ่อนช้อย บ่งบอกถึงความเป็นราชินีแห่งใบไม้ เจ้ากรุงที่สองก็คือเจ้ากรุงเดนมาร์กเห็นบ่นี่ท่านผู้ชม เจ้ากรุงเดนมาร์กนี้ก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าชมน่าติดตามน่าศึกษา ลวดลายของใบก็สวยงามนะไม่แพ้ บอนสีชนิดอื่นๆ คือทั้งสองนี่ทำไมถึงมีชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กมันมีประวัติความเป็นมาได้ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งนี่อาจสิเป็นเว็บที่ถูกหรือไม่ถูกก็ได้เนาะเดี๋ยวก็สิเล่าให้ฟังเจ้ากรุงทั้งสองนี้ก็เป็น อัครราชทูต ที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อมาสร้าง มิตรสัมพันธ์นะระหว่างประเทศ เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ได้นำเครื่องบรรณาการอะไรต่างๆเข้ามาเนาะ เข้าของเครื่องใช้ เงินทองต่างๆรวมถึง วิวัฒนาการหรือว่าเครื่องพวกยูกยาทานัง เข้าของเครื่องใช้ต้นไม้ใบหญ้าเอามามอบให้กษัตริย์ผู้ครองเมืองในสมัยนั้นนะในสมัยนั้น แล้วทีนี้ก็เลยตั้งชื่อตามที่กษัตริย์ หรือว่าตามราชทูต นะหรือว่าเจ้าเมือง คนนั้นองค์นั้นที่เข้ามาสร้างความสมานสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เว้ากับบ่ถึกเนาะคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> อันนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์ที่เดินทางเข้ามาอาจจะเป็นทางเรือหรือทาง ขนส่งทางบกเนาะเอาต้นบอนสีอันนี้เข้ามามอบให้ มอบเป็นเครื่องของที่ระลึกเป็นของฝากก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ส่วนตัวนี้ก็คงจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กที่เดินทางมาเมื่อครั้งกนู้นก็เลยตั้งชื่อว่านี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์ก ประวัติความเป็นมาน่าสนใจเนาะสองเจ้ากรุง ทีนี้เรามาเบิ่งคุณสมบัติของบอนสีทั่วไปประการแรก บอนสีทั้งสองนี่เจ้ากรุงทั้งสองนี่เป็น บอนสีที่มีความสวยงาม ความสวยงามก็คือความเป็นมงคล ความน่ารัก ความอ่อนช้อย ความดีก็คือความเป็นมงคลนั่นเอง เจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กมีคุณสมบัติในตัวนั้นดีงามพร้อมสวยน่ารักอ่อนช้อย เป็นความดีความงาม เพราะฉะนั้นก็เป็นมงคล ประการที่สอง นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว เจ้ากรุงเดนมาร์กและเจ้ากรุงไกเซอร์ยังเป็นไม้ประดับสวยงาม เพราะเขามีชื่อเป็นราชินีแห่งใบไม้ ขึ้นชื่อว่าราชินีนี่มันสุดยอด ความดีความงามความสวยความเก่งนะ อันนี้คือคุณสมบัติของราชินี เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีคนมาเรียกชื่อเจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงมีใช้แทน หรือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น นามเป็น nickname เป็น nickname ไปโอ้เป็นราชินีแห่งใบไม้ได้ เจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ราชินีคือสูงสุด ความสวยงามความดีความเก่ง ความอ่อนช้อยความละเมียดละไม ลายต่างๆของเขาเห็นบ่นี่ ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักใครเห็นใครก็ ดูแล้วก็รู้สึกสดชื่นมีแหงนะเจ้ากรุงทั้งสอง นอกจากจะเป็นไม้ประดับสวยงามแล้ว ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศคุณตาวิถีไทยต้นบอนสีนี่ก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยเลยผมว่า อันที่คุณตาวิถีไทยเข้าใจก็คือต้นไม้นานาชนิดต้นไม้นานาพันธุ์นี่ สรรพสัตว์สรรพสัตว์ของต้นไม้มวลมหาต้นไม้นี่ ก็มีคุณสมบัติในการคลายออกซิเจน ทุกต้นนอกเสียจากว่าจะคลายมากคลายน้อย ก็ล้วนก็แล้วแต่ มันก็อยู่ที่ปริมาณของใบปริมาณของต้นเขาเนาะท่านผู้ชม คลายแต่คลายแน่นอน ถ้าปลูกไว้มากบรรยากาศแถวๆนั้นก็สีรู้สึกสดชื่นนะประการต่อมา คุณตาวิถีไทยว่านะ ต้นนี้ใครที่เป็นครู แล้วก็มีความรู้สึกรักในต้นไม้ใบหญ้า ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนจะต้องมีต้นบอนเจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กอยู่แน่ๆเพราะเขาเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามต้นบอน ที่มีความสวยงามเอาละวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีในชั่วโมงศิลปะ เจ้ากรุงทั้งสอง นักเรียนโอ้กุลีกุจอ รีบค้นหาสมุดดินสอที่อยู่ในกระเป๋าของตัวเองขึ้นมานะ และก็ตั้งในมันจะมีโต๊ะไม่อย่างก็โต๊ะ drawing เขาเรียก drawing เป็นโต๊ะเอียง 45 องศา แล้วก็ให้นักเรียนได้นั่งวาด เหมือนศิลปินเหมือนนักวาด ว่าง่ายๆไปเขาเรียกว่าศิลปิน วาด โต๊ะไผโต๊ะมันในชั่วโมงนี่คุณครูบ่แม่นธรรมดาเด้ ห้องเรียนห้องนี้นี่บ่แม่นนอนเมบเขียนบ่คือสมัยตะเก่าตะกี้ ครูก็จะให้นักเรียนได้นั่งโต๊ะใครโต๊ะมันนะ ใช้ดินสอ ลายเงาก่อนนะร่างร่างร่างเสร็จแล้วก็ลงสีเขียนชื่อ เห็นบอก วิชาอื่นๆล่ะ เอามาบูรณาการในการเรียนการสอนได้ไหมครับ คุณตาวิถีไทยคุณครูว่าซั่นบอกคุณครูได้นะ ต้นบอนสีต้นหนึ่งนี่ ยกเข้ามาในห้องเรียนหรือว่าพาเข้าไปเรียนอยู่ในห้อง สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนี่ ครู วิทยาศาสตร์ เดินเข้ามา เอาละนักเรียนครูจะให้พวกเธอวาดครูจะให้อันไม่ใช่ <laughs> ครูวาดเขียนผ่านไปแล้ว ครูจะให้ครูต้องเว่าชัดๆนะเว่ากับนักเรียนบอกว่าครูครูคือ ครูจะให้พวกเธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นบอนสี วันนี้มีอยู่สองชนิด เจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์พร้อมนะ มีหน้าที่อะไรใบของเขานี่ใบของเขาก้านมีหน้าที่อะไร เห็นบอกให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เบื้องต้น เรามารู้จักต้นบอนสีกันเถอะ สวยงาม เข้าไปถึงรั้วมหาลัย รั้วมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์วิจัยการศึกษา แท้จริงแล้วบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เหมือนอย่างที่คุณตาวิถีไทยพูดไหม หรือว่ามันบ่แม่นคุณตาวิถีไทย นักศึกษาไปศึกษาดูแล้วเจ้ากรุงเดนมาร์กและเจ้ากรุงไกเซอร์นี่ ไม่ได้มีประวัติความเป็นมาเหมือนที่คุณตาวิถีไทยพูดเพิ่นว่า <laughs> เอาถ้าบ่แม่นก็ขออภัยหลายๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ากรุงทั้งสองกลับมาแลกประสบการณ์มาเล่ามาแชร์ คุณตาวิถีไทยครับ แท้จริงแล้วเจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยมีประวัติความเป็นมาเมื่อปีพ.ศ. นั่นนี่นี่นั่น เจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์ มีประวัติความเป็นมานั่นนี่นี่นั่นเมื่อปีนั้นนี่ มาแชร์ประสบการณ์ คุณตาวิถีไทยก็ไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมด หรืออาจจะเอาเรื่องของเขามาพูด หรือว่า คือบอกเล่นเกม เล่นเกมให้นักเรียนเล่นเกมเนี่ยคนแรกไปกระซิบ เอากระซิบ แล้วคนหลังก็หันหลังไปก่อนนะ กระซิบเขาเรียกว่าเกมส่งข่าวบอกต่อนะ คนแรกนี่โอเคก็จะจับใจความได้อยู่ พอคนที่สองหันหน้าไป คนนั้นหันหน้ามากระซิบนะก็ไปจนถึงคนที่ 10 เรื่องราวที่พูดครั้งแรกคนแรก เริ่มเพี้ยนละนะ เอาคนสุดท้ายขึ้นมาเล่าให้หมู่ฟังนะว่าพูดถึงเรื่องอะไรคนนี่เนี่ย เวลาหมู่กระซิบต่อกันไป อันนี้คือการเล่นเกมเห็นบ่ มันผิดมันเพี้ยนมันแปลหรือว่าไม่อย่างก็แปลงสารนะรจนาไม่อย่างแปลงสารนะพวกอันที่ว่ามันผิดมันเพี้ยนไป มาเล่าสู่กันฟังเนาะถ้ามันไผฮู้ก็ดีวะ นอกจากนั้นแล้ว เอามาโพสต์ลงใน YouTube Line TikTok เพจเว็บไซต์ ใครที่มีอยากได้ทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ โพสต์ลงไป บางคนบอกว่า คุณตาวิถีไทย เจ้ากรุงไกรเซอร์ต้นนี้ สวยน่ารักมากค่ะ เพิ่นว่าบางคนก็บอกว่า เจ้ากรุงเดนมาร์กต้นนี้สวยมากค่ะ สีแดงชมพูระเรื่อสีร่องนี่เส้นของเขานี่ สีแดงชมพูสวย น่ารักมากครับ คุณตาเพิ่นว่า <laughs> บางคนมาชมต้นบอนสีสวยๆด้วยคนค่ะเอาขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาและก็เบิ่งความสวยงามเนาะบางทีคุณตาวิถีไทยก็จะพูดไปเรื่อย เกี่ยวกับคุณสมบัติไปถึงโรงเรียนมหาลัยนะไปถึงเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึก ต้นบอนสีนี่ ไปแทรกซึมอยู่ทุกวงการได้วงการค้าขาย วงการคุณครู วงการศึกษา วงการที่จะไปเป็นของฝากของที่ระลึก ขึ้นบ้านใหม่คล้ายวันเกิดย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ ย้ายเข้ามารับตำแหน่งใหม่ เอาเจ้ากรุงไกเซอร์กับเจ้ากรุงเดนมาร์กอันนี้ ไปเป็นของที่ระลึกของฝากขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์ที่เอามาวันนี้มันสวยจับใจยายจริงๆเพิ่นว่าเว้าไปน้ำหมากกำลังเคี้ยวไปพ่งจักๆนะ <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์ ตาก็ไม่มีอะไรมากหรอกที่จะเตรียมไว้ให้กับคณะศึกษาดูงานนะเช้าวันนี้ก็มีเจ้ากรุงเดนมาร์กกับเจ้ากรุงไกเซอร์มอบให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันมันว่าสวนคุณตาวิถีไทยเพิ่นเปิดรับคณะศึกษาดูงานที่มาเบิ่งต้นไม้มงคลเพิ่นเนาะน้อยๆสวนน้อยๆก็อยากเปิดเพิ่นว่ามีคนอยากมาเบิ่งสวนคุณตาวิถีไทยอยู่ไหนเอ่ยเพิ่นว่า <laughs> จะพาบรรดานักเรียนไปชมไปศึกษาดูงานและให้คุณตาเป็นวิทยากรแนะนำต้นไม้เพิ่นว่า <laughs> ศึกษาดูงานและกับคุณตาเพิ่นก็มีอันนี้ฝากให้คณะศึกษาดูงาน คนละหนึ่งต้นพร้อมทีม ทั้งโซเฟอร์โหลดได้เบิดเอาห้องกวักมือเอาลงมานะ <laughs> เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือห้องมือหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับนางเอกเนาะราชินีแห่งใบไม้สำหรับนางเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ เจ้ากรุงไกรเซอร์ และเจ้ากรุงเดนมาร์กบอนสีราชินีแห่งใบไม้ครับ ท่านผู้ชม